นี่ครับมา เต็มฟาร์มเลยมาแล้วเต็มฟาร์มเลยนะวันนี้ ดู ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นนะบอลลูนทั้งนั้นนะ ดูเทียบกับคนเดี๋ยวหาคนยืนอันนี้ซานตาคลอสที่ซานตาคลอสมากันยกครอบครัวเลย นะครับยกครอบครัวเลย ดู
บอกเลยว่าสบาย
นี่เลย
ส่งตรงถึงบ้าน
บอลลูนนะ อันนี้ติดถนนเอเชียนะผมอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ นี่ไปเขาค้อ
ความจริงใจสำคัญที่สุด
นะ ลูกใหญ่ๆนะ ลูกค้าที่เขาค้อนะเราส่งไปทั่วประเทศเลยหลายจังหวัดเลยนะโอ้ผมนี่ก็แปลกนะดูนะ นี่เลย หลายๆลูกวันนี้เรากลางน้อยนะคือมันเหมือนแบบ มีเมฆนะ อันนี้เมื่อกี้เก็บไปแล้วล็อตหนึ่งหลายๆล็อตแล้วนะ ดูที่ซานตาคลอสเราตัวใหญ่ๆเลย นะครับนี่เลย นะ นี่เลยตัวใหญ่ๆใหญ่ๆสั่งได้ตัวจริงชัดเจน คือ บางทีที่บอกลูกค้าบอกโทรบอกว่าเฮ้ยกลัวไหมไม่ต้องกลัวครับผมชัดเจน นะบริษัทไลท์ฟาร์มประเทศไทยจำกัดนะครับชื่อบริษัทผมนี่ป้ายบริษัท นี่ป้ายบริษัทนะติดถนนเอเชียกม108ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ จังหวัดสิงห์บุรีอันนี้ชื่อบริษัทผมให้ บริษัทไลท์ฟาร์มประเทศไทยจำกัดนะ บริษัทโซล่าฟาร์มประเทศไทยจำกัดนะ นี่เลย นะดูเทียบกับคนนะ มันตัวเล็ก มากันเป็นครอบครัวเลย ตัวเล็กตัวใหญ่นะ นะครับนี่เลย นี่นะครับ ดูความใหญ่ นะ สั่งได้นะครับสั่งทำได้ทุกแบบนะครับสั่งทำได้ทุกแบบนะทุกอย่างนะ ขนาดไหนเราก็ทำได้นะ ทำได้ทุกขนาดนะครับ ตัวจริงชัดเจนมั่นใจได้ผมส่งมาเยอะทำมานี่เป็นแบบเป็นพันๆแบบแล้วนะ เนาะแต่บางทีเราลงรูปลูกค้าก็บอกว่ามีตัวตนจริงไหมบอกเลยมาดูของจริงได้มีตัวตนจริงชัดเจนนะส่งจริง ส่งจริง สโลแกนบริษัทเราคือมาตรฐานและความจริงใจสำคัญที่สุดนะเราชัดเจนชัดเจน นี่เลย เนาะ บางทีก็เราไม่รู้จะถ่ายยังไงให้ดูให้มั่นใจขนาดนี้แล้วนะ นี่เลยสกายวอล์คเขาค้อ ต่างๆนะ อันนี้ทุ่งไฮเดรนเยียใครไปเที่ยวเขาค้อ นี่นะครับไฮเดรนเยียคาเฟ่
จริงใจสำคัญที่สุด
นะ นี่เลย ที่ไลฟ์ฟาร์มนะ ที่ไลฟ์ฟาร์ม
ตอบข้อมูลชัดเจน หากคุณต้องการจะส่งเลยไหมมีช่องทางมากมาย
สั่งทำได้นะครับสั่งทำได้นะ นะ ดูนี่ลูกใหญ่ๆแล้วเนี่ย
ราคาย่อมเยาคุณภาพไม่เบาบอกเลยว่าสบาย
ดูเอาเนาะ
ส่งตรงถึงบ้านเก็บเงินปลายทางไม่ต้องวุ่นวา
นะสั่งทำได้นะครับ สั่งทำได้นะ
ย ฉันรัก
นี่ถนนเอเชีย ถนนเอเชียถนนเอเชียที่รถวิ่งผ่านอยู่นี้
Light Farm มาตรฐานและความจริงใจสำคัญที่สุด
นะ จังหวัดสิงห์บุรีอำเภออินบุรีนะครับ
Light Farm Light Farm สินค้าดีมีมาตรฐาน Light Farm Light Farm ไฟสว่างติดทนยาวนาน
มาดูของจริงได้นะครับ มาดูของจริงได้ลูกใหญ่ๆเลย เป็นของทุ่งไฮเดรนเยี ย
เรามีความจริงใจเรื่องบริการตอบข้อมูลชัดเจน หากคุณต้องการจะส่งเลยไหมมีช่องทางมากมาย
สนใจสั่งผลิตได้เลยนะครับทำได้ทุกแบบนะ
ราคาย่อมเยาคุณภาพไม่เบาบอกเลยว่าสบาย
เป็นถุงน้ำตาลนะของ บริษัทใหญ่ๆเนาะของถุงปุ๋ยก็มี
ส่งตรงถึงบ้านเก็บเงินปลายทางไม่ต้องวุ่นวา
เป็นขวดก็มีเป็นโลโก้ก็มีเป็นตุ๊กตาดิ้นได้เป็นตุ๊กตาเป่าลม
ย ฉันรัก
เป็นมาสคอตนะเป็นซุ้มวิ่งซุ้มโค้งต่างๆนะ
Light Farm มาตรฐานและความจริงใจสำคัญที่สุด
ก็ทำได้หมดนะเราทำมาเยอะแล้วนะ <laughs> บางทีลงอ่ะ
Light Farm Light Farm สินค้าดีมีมาตรฐาน Light Farm Light Farm
มีแบบเป็นพันๆแบบเลยแต่บางทีเราลงไว้อ่ะ ลูกค้าบอกอะไรลงอะไรเยอะ
ไฟสว่างติดทนยาวนาน
พอลงเยอะก็บ่น พอลงน้อยก็บอกว่าไม่เห็นมีรูปอะไรให้ดู
เรามีความจริงใจเรื่องบริการตอบข้อมูลชัดเจ
โห ทักไลน์มาเลยทักไลน์มาเลย
น
จะส่งรูปให้ดูเลย
หากคุณต้องการจะส่งเลยไหมมีช่องทางมากมา
นะมันมีเยอะจริงๆอ่ะบางทีเราลงในเพจอ่ะ
ย ราคาย่อมเยาคุณภาพไม่เบาบอกเลยว่าสบา
มันก็จะลงต่ำไปเรื่อยพี่ต้องเลื่อนต่ำลงไป
ย
เลื่อนลงไปใต้เพจ
ส่งตรงถึงบ้านเก็บเงินปลายทางไม่ต้องวุ่นวา
ในเว็บไซต์ก็มีบางคนก็บอกไม่กล้ากด ไม่กดก็ไม่ต้องกดไงคือเว็บไซต์มันต้องกดเข้าไปในเว็บไซต์ไง
ย ฉันรัก Light Farm มาตรฐานและความจริงใจสำคัญที่สุด
นั่นก็ทักไลน์มานะเราส่งให้ได้หมดแหละแต่บางคนบอกโอ้ยกลัวกลัวกลัวเอา
Light Farm Light Farm สินค้าดีมีมาตรฐาน Light Farm Light Farm ไฟส
จริงๆนะก็คือก็ไม่ต้องซื้อเอาง่ายๆอ่ะก็คือไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว <laughs> นะ